สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามารีวิวห้องของโรงแรมที่ชื่อว่า Pullman Pattaya Hotel G นะครับ ห้อง Deluxe Room 1 King Size Bed นะครับ โดยห้องของเราเนี่ยจะเป็น Partial Sea View นะครับ เป็น High Floor ด้วยก็คืออยู่ชั้น 12 เลย จะค่อนข้างสูงนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยเดินไปสุดก็จะเห็น ทะเลเลยนะครับผม ในห้องนะครับบรรยากาศดีนะครับผม อุปกรณ์ให้ครบนะครับ มีน้ำให้ แต่ถ้าสมมติเป็นน้ำแข็งเนี่ย ถ้าขอเพิ่มก็ 50 บาทครับผม ก็จะมีที่นั่งเล็กๆดูวิวได้นะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีของให้ครบทุกอย่างอุปกรณ์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นบรรยากาศค่อนข้างดีนะ แล้วก็อุปกรณ์ดีนะครับผมสะอาดสะอ้านใช้ได้เลยครับ พาลูกพาหลานพาพ่อแม่มาเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยวันนี้นะครับเราก็จะนั่งชิลๆยาวๆพักผ่อน พอเราเช็คอินเข้าห้องเสร็จแล้วเราก็เดินไปที่ทะเลเลยครับ ข้อดีของโรงแรมนี้อีกอย่างก็คือว่าตัวตึกนะครับกับตัวทะเลเนี่ยมันใกล้กันมาก ถ้าใครพาผู้ใหญ่พาเด็กมานะครับ ก็จะมีทางลาด มีรถเข็นสามารถขึ้นลงได้สบายๆครับ พอเราไปที่ทะเลเนี่ยเราก็สามารถนั่งยาวๆทั้งวันทั้งคืนได้เลยครับ ผมเนี่ยนั่งตั้งแต่ตอน ประมาณบ่ายสามยาวจนถึง4 ทุ่มเลยครับ ตัวทะเลเองเนี่ยก็จะเป็นหาดสะอาดนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ2สระ จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสระเด็กนะครับผม ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นสระผู้ใหญ่หน่อยนะครับ วันนี้เนี่ยที่เราไปก็จะเป็นวันที่ คนค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มีทั้งวัยรุ่น มีทั้งครอบครัวครับ เราก็จะเห็นจากบรรยากาศตรงนี้ได้ ส่วนหน้าหาดนะครับ เขาก็จะมีตั้ง bean bag ให้เราไปนั่งได้ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ จะเป็นช่วงที่แดดค่อนข้างร้อนนิดนึง แต่เป็นช่วงที่โต๊ะนั่งยังมีที่ว่างอยู่นะครับ ถ้าแนะนำใครนะครับ ให้รีบไปจองโต๊ะตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสี่เลยก็ดีนะครับ หรือบอกเขาว่าขอ reserve ไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม บรรยากาศค่อนข้างดี อาหารนะครับ ผมอยู่ที่นี่ยาวๆ จนถึงกินอาหารเย็นเลยนะครับ ก็จะมีอาหารที่ค่อนข้างอร่อย และผมใช้ตัวบัตร Accor Plus นั่นเอง มันลดมากัน2ท่านนะครับ ลดได้อีก 50% เข้าไปเลยครับผม วันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับทุกคน สวัสดีครับ